อันนี้คอมเมนต์เลยนะคนลพบุรีกับคนช่องแคนะครับ
ครับ ครับ
ลิงขึ้นรถไฟไปตีกันจริงหรือไม่
เออ
มันกับมันมันกับม่อนจะพาไปกินร้านที่โคตรคุ้ม จะพาไปกินของกิน rare rare ร้านลับๆหรือฮิตติดแกรมกับรายการมันกับม่อน
ลพบุรีเมืองเก่าของเราแต่ก่อนไม่ใช่ครับผมอันนั้นเป็นอยุธยาครับว่าเมื่อกี้เห็นรถคันนี้นะครับอาจจะยังนึกไม่ออกหรือบางคนอาจจะนึกออกแล้วนะครับวันนี้เรามาไกลจนถึงเมืองลพบุรีครับกับอำเภอเมืองครับอยู่ที่นี่ครับซอยเขาสามยอดเก้าหรือซอยสวัสดีนั่นเองครับวันนี้เรามาแสดงความยินดีกับเขาครับเขาเป็นนักดนตรีกลางคืนด้วยนะครับเป็นยูทูบเบอร์ด้วยแล้วก็เป็นบาริสต้าที่ชงกาแฟอร่อยด้วยนะครับผมเดี๋ยววันนี้เราไปพบกันครับคือวันนี้จังหวะว่างพอดีจากบูธนะครับก็โทรมาเขาอยู่พอดีก็เลยจากกรุงเทพเนี่ยตรงมาที่ลพบุรีเลยครับสองชั่วโมงสบายๆครับนัดเขาไว้แล้วครับเดี๋ยวเราตามไปดูครับกับคาเฟ่ชิคๆร้านใหม่ครับกับคุณพระคาเฟ่ครับไปครับ สวัสดีครับตอนนี้เราก็อยู่กับคุณมั้งนะครับ
สวัสดีครับพี่สวัสดีพี่นะ คนทั่วไปจะรู้จักในนามคุณพระมันเป็นเหมือน เอ เค เอ ไปแล้วพี่แต่ว่าคำว่ามั้งเนี่ยมันก็คือพระไง
ครับ อ๋อ
แต่ชื่อผมเลยชื่อมั้ง
คุณมั้งเป็นยังไงมายังไงครับกับคุณพระ
มั่วไปหมดนะพี่
แล้วก็เป็นยูทูบเบอร์เป็นอินฟลูเอนเซอร์ด้วย
ใช
ตอนนี้ดังมากคือผมเนี่ยเป็น
่
เอฟ ซี อยู่แล้วแล้วก็อยากจะมาอยู่แล้วคือคุยกับคนรถว่าเฮ้ยถ้าเราว่างเมื่อไหร่เนี่ยเราเราอยากมาคุยอยากเจอคนแบบคนแบบเนี้ยไร้สาระอย่างเงี้ยเราชอบ
<laughs> ครับพี่ <laughs> ให้ผมให้ผมได้มีสาระบ้าง
นะ เออร้านเนี่ยคาเฟ่เนี่ยเพิ่งเปิดมาได้แค่สามเดือนแค่นั้นเอง
ใช่ใช่
ปกติก็จะขายแบบริมถนนนะครับแบบเกะกะสตรีทฟู้ดนะครับผม
จะไม่เกะกะสิเขาเราก็ขายริมๆสิไปใครมันจะไปบ้าไปขายเกาะกลางแล้วพ่อ
อ๋อ อ๋อ อ่า มังนี่คือชื่อจริงๆใช่ไหม
ชื่อจริงๆครับพี่
อ่ามัง
แล้วก็เนี่ยทำธุรกิจมาอย่างที่ทุกคนเห็นกันก็คือแบบว่ามันเป็นหลายๆสิ่งที่ผมตั้งใจมาตั้งแต่แรกแล้วด้วย
ครับ ครับ
ตั้งแต่แบบยังไม่มีร้านเลยด้วยซ้ำไปยังเป็นแค่พนักงานหรือว่าวัยรุ่นทั่วไปอยู่เลยครับ
อืม ครับ ครับ
แต่แค่มีเจตจำนงที่ชัดเจนแล้วก็ธงมีเป้าหมายแหละพี่มีเป้าหมายว่าเฮ้ยผมอยากทำอย่างนี้อยากเป็นอย่างนี้อยากจะเดินไปตรงนี้ผมก็ทำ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 ไปเรื่อยๆก็
อืมอืม อืม อืมอืมแล้วก่อนหน้านี้เคยมีรายการมาถามไหมว่าว่าคุณเป็นนักดนตรีก่อนหรือว่าเป็นบาริสต้าก่อนหรือว่าเป็นอินฟลูเอนเซอร์ก่อน
นักดนตรีก่อนพี่นักดนตรีนักดนตรีบาริต้าอินฟูเอาเอาแค่ไหนพี่จะเอาลึกแค่ไหนอะ
เป็นนักดนตรีก่อน เล่นอะไร เอาลึกแค่ไหนเท่าที่จำความได้กันมั้งอะ
โอ้โหถ้าจำความได้ยาวมากคือปหนึ่งผม
อ่ะ อ่ะ
ซ้อนมอไซค์ครับซ้อนมอไซค์พี่สาวเออแล้วพี่สาวก็ร้องเพลงเพลงนั้นผมจำได้ว่าของไวนอเซเว่น
ไวนอตเซเว่น
พูดก็ค่อยก็ได้แต่พูดไม่ได้ก็ไม่ต้องพูดโอ้โหไม่
อ่าโอ้พี่เหน่งถือโทรโข่งตะโกนเลย
โอ้โหมันมันชอบ
นะกับรองเท้าไฮเทคนะเด็กๆอาจจะยังไม่ทันนะครับพี่เหน่ง
ใช่พี่ ไม่น่าทันนะฮะเพราะว่าถ้าโหถ้าใครทันก็หัวงอกหมดแล้วอะ
อืมอืมอืม
ใช่ผมก็เริ่มตั้งแต่ตรงนั้นมาว่าอยากเป็นนักร้อง
ครับ ครับ
แล้วบวกกับแบบว่าผมไปนู่นไปนี่กับครอบครัวก็จะได้ยินแบบว่าเขาเปิดเทปในรถเปิดเทปในบ้าน
อืมอืมอืม
ตอนเช้าพี่สาวแต่งตัวกันเจ๊ๆแต่งตัวไปโรงเรียนกันเขาก็จะเปิดเพลงในบ้านอย่างเงี้ยมันซึมซับตรงนั้นก็เลยอยากเป็นนักร้องป
อืม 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 อืม
สี่เข้าวงโย
อืม
ประมาณนั้นครับผมมสองก็เป็นนักร้องโรงเรียนครับผมพออายุสิบห้าก็
ครับ
ลาออกจากโรงเรียนแล้วก็มาทำมาหากินโดย
ลาออกจากโรงเรียน
ใช่ครับโดยการเล่นดนตรีก็คือผมเป็นนักร้องนักร้องแบบรอบโบสถ์อ่ะนักร้องอะไรก็แล้วแต่
อืม อืมมาตามหาความฝัน ตอนนั้นต้องจบมมสามใช่ไหมไม่จบด้วยอ๋อ
ไม่จบพี่ผมเรียนไม่จบผมเรียนไม่จบใช่ครับผมเรียนไม่จบ
มาตามหาความฝันก็คืออยากเป็นนักดนตรี
ใช่อยากเป็นนักดนตรีพี่แล้วครอบครัวผมคนจีนด้วยนะ
ตีพวกนี้เนาะ อ่าหนักเข้าไปเลยคราวนี้
โอ้โหแล้วกงสีและกงสีด้วย
คูณสองอย่างนี้คูณสองอ่าหนักเข้าไปเลยอ่าแล้วแล้วยังไงต่อก็มาตามหาความฝันนักดนตรีมาเป็นกีตาร์ใช่ไหมกีตาร์หรือนักร้องนำ
ประมาณนั้น ใช่ ตอนนั้นตอนนั้นตอนนั้นผมเล่นเบสแล้วเลิกร้องเพลงแล้วตอนที่แบบเข้ามาเป็นอาชีพอาชีพอีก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 โทนหนึ่งเพราะว่ามันมันจะมีช่วงนึงที่ผมพักไปก็คือผมไปบวชเรียน
เล่นเบส ครับ บวชเรียนด้วย
ใช่ครับบวชเรียนจบม.ต้นมาแล้วก็ผมก็มาเล่นเบสต่อเป็นเป็นนักดนตรีอาชีพวงแรกเลยคือสิบแปดบวกแล้วก็เป็นมือเบสให้เขามาแล้วก็ไล่มาเรื่อยๆจนมีวงเป็นของตัวเองคือสามัญประจำบ้านวงปัจจุบันนี้แหละครับ
ครับ วงสามัญประจำบ้าน
ใช่ครับ
แล้วปกติเล่นรับงานพวกไหนครับ
ผมตอนนี้รับแค่อีเวนต์พี่เลิกรับงานร้านแล้วพี่เอาแค่อีเวนต์พอแบบว่า
อืมอืม
rate rate เวลาเล่นแค่แบบชั่วโมงครึ่งถึงสองชั่วโมงพอพี่
หมายถึงว่าไปตามงานแต่งอะไรพวกนี้เหรองานแบบขึ้นบ้านใหม่อย่างเงี้ยเหรอ
ใช่พี่เนี่ยสาวแบงค์ในลพบุรีเนี่ยใครได้ผัวส่วนใหญ่เป็นผมไปแต่งทั้งนั้น
โอเค
ใช่จริงอันนี้เรื่องจริงนะ
เออเออเออ
แบงค์กรุงไทยบิ๊กซีแต่ผมเลยแหละจริงๆ
ครับ อ่านะครับสาวแบงก์ก็โน้ตไว้นะครับติดต่อทางคุณมั้งนะครับผม
แล้วก็นายร้อยจปรในลพบุรีก็หลายคนพี่ที่แบบว่าเวลาแบบไปทำลูกสาวใครท้องแล้วต้องแต่งผมก็
อืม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  ครับ อ่ารวบรัดตัดความนี่งานว่างตลอดนะครับ
ใช่ใช่ เลิกไปแล้วนะใครผมผมไปแต่งกันเลิกกันเยอะเลย
อ่า เออนะท่านใดที่สนใจก็ลองดูนะครับเกลียดกันไหนก็จ้างมาให้เพื่อนเลยครับผม
พี่ บ้าเลย จะบ้าหรือไงเออเอาจ้างได้จ้างได้ผมก็แบบรับงานหลากหลายพี่ผมทำงานหลากหลายมาก
เออ อืม
ก็พอตอนนั้นเป็นนักดนตรีใช่ไหมแล้วก็เข้ามาเป็นบาริต้าก็ตอนที่เล่นเบสอาชีพครั้งแรกเหมือนกันพี่เล่นเบสอาชีพครั้งแรกกับวงสิบแปดบวกแล้วผมก็เป็นพนักงานชงกาแฟบน
ครับ ครับ อืม
food court บิ๊กซีลพบุรีแค่นั้นเอง
กลางคืนคุณเล่นดนตรี
กลางวันชงกาแฟ
กลางวันชงกาแฟ
ใช่ครับ
ดูดม้าหรือเปล่าเอาพลังมาจากไหนนักหนา
ว่าเป็น คลุกข้าวกินครับตอนนั้นไม่ดูดเลยครับ
เออดีเหมือนกันเข้าเนื้อเหมือนกัน
บ้าหรือยังไงแล้วตำรวจยิ่งวนร้านกูอยู่ส่งมาแต่ละอย่างตู้แดงก็ไม่มีขับแม่งทุกคืนกู
อืม
เออไม่รู้เป็นอะไรกันซอยนี้
เล่นเล่นดนตรีถึงกี่โมงตีเที่ยงคืนตีสองแล้วก็ไปชงกาแฟบนบิ๊กซี
ครับพี่ โหถ้าผมพูดแบบว่าเอาความจริงแบบไม่เอาหล่อไม่เอาแอคนะ
ครับ อ่าอ่าอ่า
ผมต้องเข้างานแปดโมงครึ่งใช่ไหมสามโมงต้องขายของได้แล้ว
อืม ครับ
ลากยาวมาจนถึงหกโมงพี่หกโมงเสร็จปุ๊บผมต้องมีเวลาเป็นของตัวเองประมาณชั่วโมงครึ่งพี่
อืม อืมงีบหลับ
ไม่หลับพี่ผมก็จะต้องเคลียร์ของเคลียร์ร้านก็ต้องเกินเวลาอยู่แล้วแล้วก็เคลียร์ตัวเองเช่นเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วก็แบบล้างหน้าล้างตาแล้วก็วงมารับพี่วงมารับตอนนั้นยังไม่ใช่วงของตัวเองพี่ตอนนั้นยังเป็นมือเบสของวงสามัญประจำบ้านอยู่
อืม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  ครับ อืม ครับอืม ครับ อ่าก็ยัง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 ไปร่วมวงกับเขาอยู่
ใช่ เขาก็จะมารับกันตอน
ครับ
สองทุ่ม
อืม
สองทุ่มเสร็จปุ๊บออกเดินทางพี่กลับมาอีกทีประมาณตีหนึ่งครึ่งพี่ตีหนึ่งครึ่งผมก็จะมานั่งฝึกฝึกเบสอยู่
อืมอืมฝึกเดินเบสอีก
ฝึกเบสใช่ไหมอ่าฝึกฝึกแบบฝึกดนตรีอ่ะฝึกความรู้อ่ะสองถึงสามชั่วโมงพี่นอนจริงก็ประมาณตีสี่
ครับครับ อ่าอ่า ตอนตีสี่แล้วเป็นอย่างนั้นอยู่กี่ปี
ครับผม โหพูดไปใครจะเชื่อสิบห้าปีสิบสี่ปี
สิบห้าปี
สิบสี่ปีพี่
ครับแล้วมาเข้าวงการกาแฟไปด้วยก็คือเล่นเบสไปด้วย
ทำทุกอย่างครับพี่ก็ใช่ก็คือผมผม
ขยันเนาะ ร้อนเงินหรือยังไงหรือมันขยันหรือมันยังไง
ไม่ใช่พี่มันมันด้วยครอบครัวสอนน้องพี่เอาจริงๆนะพี่รู้ว่าในวินาทีเนี้ยผมยังมีความคิดอยากขับโบ๊ทเลยพี่มันเท่พี่
ครับ นี่ตากล้องผมใช้โบ๊ททุกวันเช้าเย็น
โบ๊ท อ๋อจริงเหรอเออลูกสาวผมก็เหมือนกันเวลานั่งแบบเลิกเรียนแบบป๊าไปรับไม่ได้นะคนเยอะอะไรเงี้ยลูกสาวผมก็จะนั่งโบ๊ทมาอะไรเงี้ยแต่ผมไม่อยากขับโบ๊ท
เออ เออ
ด้วยด้วยรายได้ด้วยบวกหนึ่งรายได้นะแต่ว่าไม่ไม่ไม่ได้เกี่ยวอะไรได้พี่ผมผมชอบขับรถทริปอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อืมอืมขับโบ๊ทนี่คือขับมอเตอร์ไซค์
ใช่
อื ม
ประมาณนั้นก่อนจะมีชื่อเสียงผมก็เป็นไลน์แมนมาก่อนเอามั่วหมดเลยผมอะ
อ่า มีรถขับสามล้อ
ใช่พี่เมื่อก่อนจะเป็นรถฟีโน่คันนี้แหละ
เป็นฟีโน่ก่อนครับ
ใช่ก็จะเปิดเปิดท้ายเปิดลังแล้วก็ขับมาเป็นกระป๋อที่พี่เห็น
เปิดท้าย ครับ อ่าทำติ๊กเกอร์เพิ่มมาไหมใช่ไหมทำรู้สึกทำติ๊กเกอร์เพิ่มมาตอนที่ผมดู
ใช่ครับ ทำด้วยพี่ ภาษาจีนที่แปะนั่นคือชื่อผมกับแซ่แหละ
อ๋อ
ใช่
อ๋อแล้วทำไมถึงใช้สีฟ้าครับ
ใช่ ผมชอบสีฟ้าอยู่แล้ว
หกสองสี่แปดนี่คืออะไร
จำนวนที่หกยี่สิบสี่ส่วนแปดคือหกสองสิบสองหกสามสิบแปดใช่ไหมหกสี่ยี่สิบสี่ก็ได้เลขสี่พี่
อ่า
คือสี่มันก็เป็นจำนวนคู่อะพี่ส่วนเลขหกก็เป็น
ครับ
lucky number ผมอะพี่
อืม
แล้วก็มีสินแสทักบอกว่าสี่เนี่ยมันจะเป็นเลขเลขดีกับผมเพราะว่าผมจะมีทักษะการพูด
อืม ใช่ อ่าพูดจา
แต่ว่าต้องพูดให้ดีนะเพราะห้าสิบห้าสิบมากแล้วก็เลขสองมั้งเลขสองนี่ผมรู้สึกว่าจะเดินทางการเงินการงานสำหรับผมนะ
ครับ ครับใช่ใช่ ใช่ อ่ามีสัมพันธ์ ใช่ครับขาดเลขแปดอย่างเดียว
ส่วนเลขแปด
แปดนี่เลขรวย กำลังจะรวยแล้ว ใช่ไหมครับ
<laughs> เออรวยยังครับแต่กำลังจะนี่มาแล้ว
เออ คือจริงๆสองสี่หกแปดก็มีคนเล่นอยู่นะ สองสี่หก สี่หกแปด ก็มีคนเล่นนะต้องบอกก่อนอืม
ล่าสุดก็เลขนี้ก็มันเป็นแบบถูกรางวัล
ถูกโฉลกกับเรา ถูกรางวัลด้วย
ถูกรางวัลด้วย เอฟ ซี ก็ถูกกันทะเบียนรถผมด้วยสองสองหนึ่งหนึ่ง
อ๋อ อืมเห็นว่ารถมาจากสุราษฎร์ด้วย
บวกกันก็ได้ lucky number สุราษฎร์ครับพี่
รถคันนี้มาไกลนะครับ
เนี่ยรถ คันนี้แหละคันนี้ก็เป็นรถ
อยู่กับคันนี้มานานหรือยัง
นานพี่นานห้าปีหกปีได้
ผูกพันกันมา อืม
เพราะว่ามันก่อนที่ผมจะมีชื่อเสียงเกือบเกือบปีอะ
อืม
ผมซื้อรถคันนี้ได้ประมาณห้าเดือนผมมีชื่อเสียงทันทีเลย
พุ่งเลยอืม
ใช่ห้าเดือนเอ้ยสามเดือนมีชื่อเสียงทันทีเลย
ครับ ครับ แพงไหมตอนนั้นซื้อมา แล้วมันต้องมาทำอะไรเพิ่มไหมตอนนั้น
ซื้อมาแปดหมื่นเฮียกับเจ้เป็นคนออกให้แต่ว่ามาโกหกที่หลังตอนผ่อนหมดว่าอ๋อเอาเงินแม่มา
แปดหมื่น ครับ อืมอืม
<laughs> สุดท้ายแล้วก็เหมือนผมซื้อเองคือครอบครัวผมจะสอนอย่างนี้เหมือนแบบว่าเฮ้ยซื้อให้นะ
ครับครับ อืม อืม
แต่ว่าเอาเงินแม่มาซื้ออะ
ครับ
เอาอีกแล้วเงินเท่าไหร่อ่ะก็เท่านี้
อืม
เราก็ต้องเป็นลูกอ่ะแล้วก็ต้องเกรงใจแม่
อืม อืมใช่เราโตแล้วนะเออเออ
มึงเอาเอาเงินแม่มาซื้อรถได้ไงก็ต้องให้แม่สุดท้ายแล้วมันเป็นเงินของอะไรอย่างเงี้ย
เออ อ่า คิดว่ายืมมาก่อนแล้วกันยืมแม่มารวยก่อนแล้วพอเราตั้งตัวได้
มัน มันเป็นเงินเย็น สุดท้ายก็กลาย
เรายืนขาแข็งแล้ว
ถูกต้อง
เราก็คีย์แบ็กกลับให้แม่พร้อมดอกเบี้ย ถูกไหมให้หม่าม้าด้วย
ถูกถูกต้องแต่เราไม่รู้แต่แกออกให้ครึ่งหนึ่งราคาก็คือซื้อจริง
สุดยอด บอกอย่างนี้เลยแม่ ครับ
แปดหมื่น ครับรวมสไลด์มาจากชุมพรเจ้าของแรกอะสุราษฎร์เจ้าของที่สองอะชุมพร
อ่า ครับครับ อืม อืม
ครับผมก็เลยได้รถคันนี้มาครับ
งั้นย้อนมาเรื่องของกาแฟบ้างแล้ว พอเสร็จกาแฟเสร็จปุ๊บเนี่ย เราก็มาทำยูทูบเบอร์ด้วย
ใช่พี่
ทำไมเวลาเหลือเยอะขนาดนั้น คนเรามี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเท่ากันนะมั้ง
คือมันเริ่มจากผมไปเล่น grand opening ก่อนแล้วก็มีคนแซวบอกว่าพูดเนี่ยมีสคริปต์ร้านส่งสคริปต์ให้เราพูดหรือเปล่า
อืมอืมอืม
บอกเปล่าครับพี่บอกโอ้โห
อืม อืม ผิวเลย
ทำไมเราเออขนาดนี้วะ
อืมอืมอืม
เราเออมีช่องปะเนี่ยผมช่องคืออะไรวะ
อืม อืมอืมอืม
อ๋ออย่างนี้อย่างนี้
ครับ
อ๋อผมก็เลยไปดูยูทูบเบอร์ปุ๊บเสือกไปสะดุดไอ้คำว่ารายได้พี่แม่งหลักแสนหลักล้านเลยแต่ละคนแม่งเอ้ย
อืมอืม อืมใช่ ใช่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 
ผมไม่เห็นแก่เงินเลยตอนนั้นนะผมไม่ได้อยากดัง
ครับเงินอยู่ในอากาศ เงินอยู่ในอากาศ
ใช่อยู่สรรพากรตอนนี้
โอเค
แต่ <laughs> เอออะไรทีเนี้ยผมก็แบบว่าเฮ้ยเอาไงดีวะเป็นยูทูบเบอร์ดีกว่าแล้วพี่เขาก็บอกว่าเราลองไปทำช่องดูสิอาจจะมีคนดูนะเราพูดเก่ง
ครับ อืม อ๋อมีคนแนะนำให้ไปทำช่อง
ผมก็เลยไปขาย ใช่ผมก็ทำเรื่อยมาพี่ประมาณเจ็ดปีพี่ไม่ดังเลยนะทำมาเรื่อยๆนะเจ็ดปีไม่ดัง
ครับ เจ็ดปี ไม่ดังเลย คำว่าไม่ดังคือยังไง
สม่ำเสมอ
คือคนดูเท่าไหร่ถึงเรียกว่าไม่ดัง อะไรถึงเรียกว่าดัง เออ
สองร้อยอ่ะสองร้อยวิวอ่ะ
สองร้อย อืม
คนติดตามแค่ร้อยยี่สิบเจ็ดนะพี่
ครับ
จนคนติดตามพันหนึ่งอ่ะพันกว่าพันสี่ร้อยเฮ้ยไม่ใช่ดิพันสองร้อยกว่าเองผมทำมาตอนนั้นอ่ะ
อืม ครับ อืม ๆ ครับ
น่ะตอนพันสองร้อยอ่ะ
อืม
แม่งถึงเปี้ยงเลยพี่แต่ผมทำมาเจ็ดปีแล้วนะพันสองร้อยเจ็ดแปดปีแล้วแม่งอยู่แค่นะ
อืม อืมอืม อืมแล้วความถี่อะ
วีคหนึ่งมีเจ็ดวันเจ็ดวันนะผมลงแม่งไปแล้วสี่คลิป
สี่ คลิปในยูทูบ
ใช่พี่แล้วก็แพลตฟอร์มอื่นด้วยแต่ก็มีไล่ลบคลิปบ้างถ้ามันแบบว่าสะดุดกฎชุมชนอะไรอย่างเงี้ยก็ตามแพลตฟอร์มนั้นๆไปก็ก็มีบ้างพี่
อืม อืม ๆ อื ม ๆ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  ครับ ๆ รู้เมื่อไหร่ว่าเราดัง ว่าแบบ เฮ้ย เราดังแล้วเว้ย มีคนติดตามเยอะแล้ว หรือว่าคลิปไหนที่มันเป็น viral สุด ๆ เลย อะไรอย่างเงี้ย
มันเยอะพี่มันเยอะมากๆเลยนะพี่แต่ถ้าถามว่ารู้ตัวเมื่อไหร่ว่าดังอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องตอนที่ลูกน้องแอดมินอะไรเงี้ยตอนตอนนั้นเริ่มมีแอดมินแล้วเริ่มทำเองไม่ไม่ได้แล้วมันเยอะมากอย่างเงี้ย
อืมๆ ครับ อือ ๆ ๆ
ตอนที่เขาบอกอะไรคือวันนั้นนะผมเป็นวันที่ผมเซ็งมากเลยตรงที่แบบว่ามันไม่มีจังหวะส่วนตัวสักกระจิ๊ดเลยหรือว่าอะไรเงี้ย
ครับ อื อ ๆ ๆ ๆ
แล้วผมก็แบบว่าเฮ้ยคนนู้นคนนี้เขาแบบให้อภิสิทธิ์พิเศษจนเกินไปจนเรารับไม่ได้อะ
ครับ
ก็เลยยุยี่เป็นลูกน้องผมก็เลยบอกว่าเฮียฟังนะเฮียเป็นคนดังเฮียเป็นคนมีชื่อเสียงทุกๆคนที่เขาทำกับกับเฮียแบบนั้นนะเพราะเขาให้เกียรติ
อืม อืม
ต้องยอมรับได้แล้วว่าเฮียเป็นคนดังตอนนั้นนะตอนนั้นผมไม่เข้าใจคำว่าชื่อเสียงแต่ผมเข้าใจแค่ว่าผมจะทำยังไงให้มันได้แบบนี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 ้แล้วผมเพราะผมทำได้อะผมนั้นไม่เข้าใจผลลัพธ์มันผมทำ
อืมๆดังก่อน อืม อื อ ๆ ๆ เริ่มมีคน อา ๆ ๆ
คือผมอยากได้แบบนี้แล้วผมก็ทำแล้วผมก็ได้
อา ครับ
แต่แค่ตอนที่ผลลัพธ์มันส่งผลกระทบ feedback กลับมาผมแค่ไม่เข้าใจมันแต่พอผมเข้าใจมันทุกอย่างแล้วผมก็โอเค
ครับ ครับ อืม อืม มันก็มีส่วนได้ส่วนเสียนะ คืออย่างที่บอกครับว่าเหรียญเนี่ยมันมี
ได้พี่หลายสิ่งหลายสิ่ง
มันมี สอง ด้านนะ ต้องบอกงี้ก่อนเนาะ
ใช่ใช่
คือสิ่งที่เข้ามาก็คือรายได้
ใช่
แล้วก็ชื่อเสียง แล้วก็
ใช่
คนเป็นที่ยอมรับมากขึ้น
ใช่แต่ผมก็กล้าพูดนะว่าผมเป็น
ครับ
influ คนแรกมั้งที่รายได้ไม่ได้ต่างจากพนักงานประจำทั่วไปครับ
อืม
เพราะว่าผมมีบริษัทเป็นของตัวเองผมทำแบบว่าระบบกงสีอะไรนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ยผมรับเงินเดือนเท่ากับลูกน้องพี่
ครับ อือๆๆ อืมๆ
ไม่งั้นจะชิบหายกันหมดอะ
ปกติใครเป็นคนคิด
ผมเนี่ยแหละพี่ตั้งแต่ต้นจนถึงวินาทีนี้ผมก็ยังเป็น
อ๋อเป็นคนคิดเอง
head head idea อยู่วันยังค่ำใช่มันจะสุดท้ายแล้วมันก็ต้องรู้เพราะผมเป็นคนรู้ตัวเองผมรู้ว่าแฟนคลับต้องการอะไรผมรู้ว่าเขาคือใคร
เออ ๆ ครับ อืมๆ อืมๆ
ผมรู้ว่าเขาชอบอะไรดูอะไรเพราะว่าหลายๆคนเข้ามาคุยกับผม
ครับ อืม
ผมมีแฟนคลับที่สนิทเยอะมาก
ครับ
หลายคนมากพี่แล้วก็ถ้าพี่ถามผมถึง inspiration ว่าแบบต้องตั้งใจแค่ไหนต้องต้องแค่ไหนกับมันแค่แบบว่าต้องพยายามและทุ่มเทกับมันคือมันมีหลายสิ่งที่มนุษย์ทำโดยอิเล็กเขกขะและเสือกไปตั้งใจกับมันมันมีเยอะมากเลยนะเว้ยยี่สิบสี่ชั่วโมงอะลองมึงลองไปสังเกตกันนะมันจะมีชั่วโมงนึงหรือสองชั่วโมงหรือครึ่งชั่วโมงหรือสิบนาทีที่มึงไปทำอะไรไร้สาระมากแล้วมึงเสือกตั้งใจชิบหายเลย
ครับ อืม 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 ครับ อืม
แต่ว่ามันเป็นเรื่องราวที่ดีๆนะเว้ยมันมีแต่มึงเสือกไม่ตั้งใจทำนั่นแหละเราแค่เอา
อืมอืมอืม
เอาตรงนั้นแล้วพี่ไปตั้งใจกับมันผมว่าคิดเสมอเลยนะเว้ยว่า
อืมอืม ครับ
ทำสิ่งเล่นๆ
ครับ
แต่เสือกต้องทำจริงนะ
อืม อืม
และคนแม่งจะชอบนะพี่
อืม แล้วช่วง ย้อนกันหน่อย ช่วง เจ็ด ปีที่มันไม่ดังเลย มันมีท้อระหว่างทางไหม
มีมีอยู่แล้วมีอยู่แล้ว
ฮะเจ็ด วัน เจ็ด ปีคุณก็ยังทำอยู่นะ เพราะงั้นของโชคดีทะเบียนเพิ่งปีเดียวเองนะ
ทำเลย ใช่
ก็ทำไปเรื่อย ๆก่อน
หินหยดลงน้ำหินหยดลงน้ำหินหยดลงน้ำสักวันต้องโบ
อา หินหยดลงน้ำ ครับผม อา ต้องมีเสียวบ้างแหละ
ใช่
ถ้าหินหยดลงน้ำ
เอ้ยไม่เอาสิเอ
อืม
เสียวท้องน้อยหมด
แล้วเป็นยังไง เจ็ด ปี บอกตัวเองว่ายังไง แบบว่า เฮ้ย พรุ่งนี้เลิกดีไหม เฮ้ย มะรืนเลิกดีไหม แบบ เฮ้ย มันไม่ไหวแล้ว
ในช่วงนั้นมันไอ้นี่พี่
ครับ
มันประสบหลายอย่างโควิดบ้างอะไรบ้างเหตุการณ์เหตุการณ์ของประเทศมันเยอะ
อืมๆๆ อือ ๆ ๆ ๆ
ใช่ถ้าถึงจุดหนึ่งต้องต้องอย่างนี้เราก็ต้องแบบตามกระแสของประเทศไปก่อนนะพี่แต่ถ้าวัดระยะเวลาเจ็ดปีเราเจอมรสุมอะไรเงี้ย
ครั บๆอืม อืม
เราก็แค่แบบไหลตามน้ำอย่าเพิ่งไปอะไรมากมายก็ทำตามกระแสโลกกระแสอะไรยังไม่มีแบบว่าคอนเทนต์ตายตัวที่แบบว่าเป็นอัตลักษณ์ที่ชัดเจน
ครับ ครับ อืม อืม
ใช่จนวันหนึ่งก็กลับมาทำ
อืม ๆ ๆ
YouTube แบบจริงจังอีกครั้งหนึ่งตัดคลิปยาวๆก็เลยแบบเอาขายของนี่แหละขายคู่กับรถคันนี้นี่แหละ
ครับ อืมใช่
แล้วก็แบบว่าลงคลิปมาแล้วก็มีผู้จัดการคนปัจจุบันบอกว่าเอาตัดสักหนึ่งนาทีมาให้
เออ
เอฟ ซี ดูไปเขาอยากเห็นพอตัดมาเสร็จปุ๊บมันก็ไปเลยพี่
ครับ อืม อื
ใช่มันก็เปลี่ยนเลยเพราะว่ามันเป็นคอนเทนต์แรกๆแรกแรกไหมแรกเลย
ม ๆๆ ครับเออ
มันเป็นคอนเทนต์แรกๆของ TikTok เลยที่เขาจะเต้นกัน
ครับ ครับ อืม
ผมเนี่ยขายของคุยกับลูกค้าแล้วตัดมาลงแบบแฮ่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 มุกมุกมุกแต่อันนี้มาลง
อืม ๆ ๆ อืมอืม
คนก็เลยแบบชอบเท่านั้นแหละพี่ความชิบหายไว้ป่วงโกลาหลชีวิตเริ่มขึ้นเลยแต่มันก็ดีพี่ขับรถไปไหนก็แบบยากหน่อยเพราะว่าผ่านแค่หางตาคนแม่งก็จำได้อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ๆอืม อืม ครับ อืม ๆ อื ม ๆ ๆเคย เคยมี เอฟ ซี มาบอกไหม "อุ๊ย ชอบมากเลยแบบกาแฟไม่
โอ้เยอะ
ไม่ได้เรื่อง" อะไรอย่างเงี้ย แต่ตลกดีก็ซื้อมาแบบเอา เอาแบบเอาขำ
มันสรุปสรุปอะกาแฟกินได้ร้านเอ่อผลิตภัณฑ์ผมอะโอเคเลย
อา อร่อย อา
แล้วก็สิ่งที่มันนอกเหนือจากสิ่งที่เขาไม่ไม่เคยได้หรือว่าอะไรก็แล้วแต่คือความเป็นกันเองกับ
เออ
ความ
ความติดดิน ความน่ารักของเขาอะความแบบว่ามีเอเนอร์จีของเขาอะ
เออประมาณนั้น
คือเจอหน้าก็ขำอะ
ใช่
ผม ผมชอบนะดูคลิปของเขาอะก็จะเห็นว่าเขาเล่นกับ
ใช่ใช่ใช่ ไม่หยิ่ง
ลูกค้าบ้าง อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็จะมีลูกค้ามายืนต่อแถวคอกินเขาบ้าง แล้วก็มี
แต่ต้องแต่ต้องเข้าให้ถูกจังหวะนะบางทีแม่งตึงๆอยู่เครียดๆอยู่ก็มี
Influ หลายคนใช่ไหมเออ อาอืม
มีอยู่พี่เคยมีครั้งหนึ่งแบบว่าแบบคุยกับแม่ทะเลาะกับแม่แบบโหน้ำตาซึม
ครับ เออ ๆกูไม่ตลก กูไม่ตลกตลอดนะเออ
กูไม่ตลกเลยน้ำตาซึมเลยแม่งมาขอถ่ายรูปผมว่ากูจะทำได้ไงวะเนี่ย
ครับ อือ ๆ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  เข้าใจ
ผมก็เลยบอกน้องพี่ขอสักนาทีได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นพี่ผมก็เจอแบบหลากหลายนะแต่ผม
เออ ๆ ๆ ๆ ครับ
ถามว่าโอเคไหมโอเคกับทุกๆสิ่งที่มันวนกลับมาพี่ผมโอเคหมดขอบคุณ
อืม ๆ
เอฟซี
อืม ๆ
มากกว่าด้วยซ้ำไป
อืม อา แล้วตอนนี้ ตอนนี้ Influ ทำมากี่ปีแล้วครับ?
แต่ influ ก็ประมาณโหแม่งเอ้ยหลายปีแล้วเดี๋ยวก่อนนะหกปีเจ็ดปีแล้วพี่
อืม อย่าง หก ปีถือว่าถือว่าถือว่าเป็นเบอร์ต้น
เป็น influ มาหกเจ็ดปีแล้ว
ๆ ของประเทศนะคุณมั้งเนี่ย
เฮ้ยไม่ขนาดนั้น
คนที่ทำเป็น เป็นบาริสตากาแฟ แล้วก็ทำเป็นแบบหลายอย่าง เขาสามารถทำได้หลายอย่างอะ แล้วสามารถเขาสามารถทำให้คุณยิ้มได้ทุกคอนเทนต์เนี่ย
บ้าบอ
ผมว่าคุณพระที่แบบว่ามีเสน่ห์แล้ว ผมแบบว่าต้องตั้งใจมาจริง
ขอบคุณครับ
ๆ นะกับลพบุรีเนี่ย คุ้มค่าครับกาแฟอร่อยนะครับ แล้วก็มาเจอแบบพลัง energy เยอะ ๆ ร้านนี้เป็นยังไงมายังไงครับ เห็นบอกว่าเพิ่งเปิดได้ สาม เดือน นี่จัดได้เหมือนโรงเจมากเลยนะเนี่ย
ก็คือ
เอาเต้าหู้ทอดมากินสิ
ใช่ ใช่คนชอบแซวกัน
ครับ
ลงเจวะเนี่ยอะไรวะเนี่ยแต่ว่าจริงๆผมเป็นลูกคนจีนไงแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเมื่อก่อนขายในหมู่บ้านเอื้ออาทรพี่ตั้งแต่มีชื่อเสียงเลยแต่ว่าทีนี้มันหมดสัญญาการเช่าบ้านด้วยรวมไปถึงรวมไปถึงพี่ย้ายออกมาตรงนี้แบบว่าให้คนได้เออมามาง่ายมาง่ายขึ้นมาง่ายขึ้น
ครับ อืม อืม อืมอยู่ริมถนนเลยครับตรงนี้อยู่ตรงไหน เดี๋ยวย้ำกันอีกทีหนึ่ง เผื่อคนอยากมาครับ
ถ้าเอาชัดๆเลยพี่ตรงข้ามกับหน้าค่ายรอสามเอ็ดครับผมค่ายรอสามเอ็ดตรงนี้เลยนะตรง
อา ครับ
รอสามเอ็ดอะไรที่เป็นข่าวที่เราเห็นกันนะเร็วๆเนี่ย
อ้อ ๆ
ก็เนี่ยแหละค่ายรอสามเอ็ดอยู่ตรงข้ามกับหน้าผม
อ๋อได้ครับเดี๋ยวก็เดี๋ยวฝากมาหิ้วได้ง่ายนะ ตรง ตรงข้าม
ไม่ต้องหิ้ว
ตรงข้าม
บ้าหรือไงแวะเข้ามา
รถ อ๋ออ๋อ รอสำเร็จที่ดัง ๆ อยู่เมื่อ เมื่อวีกก่อนใช่ไหมครับอ๋อใช่
ใช่ที่แบบแลกกันเลยวินาทีสุดท้ายนั่นแหละนั่นแหละ
ๆคือได้ยินมานานนะว่าลพบุรีเนี่ยมีทหารที่เข้มแข็ง แล้วก็แข็งแกร่งเป็นหน่วยรบพิเศษนะครับก็ตรงข้ามกับร้านคุณพระเลย
ของจริง เยอะแยะเยอะแยะ ใช่
ตรงนี้อยู่ซอยอะไร ซอย เก้า นะอันนี้
เออเขาสามยอดซอยเก้า
เขาสามยอดซอย เก้า นะครับ ปักหมุดไว้ได้เลยนะครับกาแฟคุณพระ
มาได้เลยคุณพระคาเฟ่
คุณพระคาเฟ่ เพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณ
ใช่ครับ
search ใน Google เนี่ยจะเห็นแบบหลายที่มากนะครับผม
เห็นเห็น
นี่มีอาหารมาพอดีของเขาเนี่ย เป็นร้านกาแฟที่มาถ่ายรูปแบบชิคๆ
ไหนไหนไหน
จีนๆผสมญี่ปุ่นได้ แล้วก็มีในส่วนของอาหาร แล้วก็มี snack ด้วยนะครับ นี่เอามาจากวัดหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ใช่สิอันนี้ก็จะให้อารมณ์แบบว่าผมผมผมชอบอะไรที่มันเก่าๆพี่เก้าอี้ที่เรานั่งกันเก่าๆเห็นไหม
อา อา ครับผมมาจากวัดทั้งนั้นนะครับผม
เก้าอี้ที่ ไม่ใช่สิสั่งเข้ามา
อ๋อ
เออโอ้ยมันเพิ่งจะเงียบไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว
มีมียายแม้นอุทิศให้ลุงช่ำด้วยนะครับ
ไม่ใช่
แม่
เออไอ้บ้าเขาประสงค์ออกนามแต่ไม่ออกตังค์อัน้เนี้ยเอ้ยไม่ใช่สิเป็นไงพี่มันจะให้อารมณ์ปะ
โอ เออ
สังกะสีสังกะสี
สุดยอดนะครับ
เออผมมีชุดนี่นะอาหารเช้าไข่ลงไข่ลวกอะไรอย่างงี้ด้วยนะ
อา
ใส่พวงไปเลย
แล้วคาเฟนี้เปิดกี่โมงถึงกี่โมงครับ?
ก็เปิดแบบว่าเบ็ดเสร็จเลยพี่สองโมงครึ่งครับผมแต่ว่ามันจะมีแบบลูกค้าที่แบบว่าเขารู้กันเงี้ยมาเช้าเช้าก็จะได้กินเนี่ย
อืม อา อา ก็เหมือนเหมือนเป็นสภากาแฟของลพบุรีนะ
เพราะเปิดเช้า
แบบว่ามากันแบบเช้า
อารมณ์นั้นใช่
ๆ นะครับ
มีพี่มีคนในซอยว่าเขาตื่นเช้าเขาจอดแวะแป๊บนึงได้เพราะว่าคนเขาตื่นเช้าที่นี่ตื่นเช้าหกโมงก็ตื่นกันแล้วก็เซ็ตร้านเรียบร้อยพี่
อา อืม ๆๆ ครับๆอื มๆ ๆ ผลตอบรับเป็นไงบ้าง สาม เดือนที่มาอยู่ริมถนน
โอเค โอเคเลยพี่โอเคเลยเพราะว่า
นะครับเห็นเมื่อก่อนต้องตากแดดตากฝนอยู่ใช่ไหม
ใช่
อยู่ในสามล้อใช่ไหม
เพราะมันมาง่ายไงมันมาง่ายคนก็จะเจอง่าย
อานี่มันแบบว่ายกระดับเป็นห้องแอร์แบบคาเฟหรู ๆ เลยนะ ถือว่าดีเลยนะครับสำหรับตัวเมืองลพบุรีนะครับผม ท่านใดที่สนใจในส่วนของกาแฟอร่อย ๆ นะครับ แบบว่าชีวิตแบบอกหักรักคุดนะครับ ก็มาที่นี่ได้เลยครับเออ
ขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ย
มานั่งคุยมาแบบว่าว่าง ๆ มาด่าพ่อค้าเล่นได้
เอาแค่จะมากินกาแฟก็พอ
อา
เออเอาแค่จะมากินกาแฟกินข้าวก็พอข้าวก็จะแบบทั่วไปพี่
อาแล้ว มีหมูกระเทียม มีกะเพรา มี snack ด้วย
อยากให้มันครบวงจรพี่ส่วนไอ้พวกขนมขนมปังเงี้ยมันก็เหมือนเหมือนคาเฟ่ทั่วไปแหละส่วนพวกข้าวก็เช่นกันเหมือนคาเฟ่ทั่วไปแต่ส่วนใหญ่จะเป็นเมนูที่ผมชอบกินพี่อย่างหมูผัดน้ำมันหอยเนี่ยผมกินแต่เด็กเลยพี่สาวเป็นคนทำด้วย
อืม ๆ ครับ อืม
<laughs> ก็เป็น
แล้วไปเอาสูตรมาจากไหนครับ พวกกะเพรา พวกหมูสับ พวกนี้
โหยากพี่เขาก็คิดสูตรกันเองครัวเพราะว่าผมรับหน้าที่แค่กาแฟพี่ถ้าถามเนี่ยผมไม่รู้หาอะไรหรอกผมเป็นคนทำอย่างเดียวพี่กินและรีวิวได้เลยแต่ถ้าถามว่าสูตรมาจากไหนนี่ก็ส่วนใหญ่จะเป็นกับข้าวที่ผมชอบกินมากกว่าก็จะเป็นรสมือที่แบบว่าให้อารมณ์แบบว่าเหมือนบ้านเพื่อนบ้านแม่สมัยเราเด็กอะข้าวผัด
ครับ อืม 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 ๆ ๆราคาของเขาเนี่ยจับต้องได้นะ ไข่ดาวของเขาเนี่ย สิบ บาทนะครับ ถ้าอาหารจานเดียวเริ่มต้นที่ห้าสิบ
ห้าสิบ
บาท กาแฟเริ่มต้นแก้วเท่าไรครับ
สี่สิบบาทพี่
สี่สิบ บาทนะครับผม
ใช่
ดังอะไรลพบุรี ทำไมคนต้องมาลพบุรี
อะไรดังเหรอพี่ที่นี่เหรออะไรดังก็พวกปางสามยอดหรือว่าสถานโบราณอะไรแต่ว่าส่วนใหญ่จังหวัดลพบุรีมันเป็นจังหวัดที่มันมีเรื่องราวพี่คนก็เลยมากันมันมีเรื่องราวเยอะแยะ
อา อา ครับ ใช่ อ่าถ้าท่านจำได้สมัยก่อนสัก ปีสอง ปีก่อนมีลิงยกพวกตีกันด้วย
อันนี้มันทุกปีอยู่แล้วอันนี้ทุกปีเป็นเรื่องเรื่องปกติ
แล้วก็โต๊ะจีนลิง ลิงยกพวกตีกันน่ะ นัดกันหน้าแบบศาลหลวงพ่อสามประการน่ะ ตอนแรกคิดว่าเป็นคอนเทนต์ เฮ้ยแม่งเรื่องจริง
มันข้ามมันมีข้ามจังหวัดที่
เออ
พี่ไปถามช่องแคช่องแคเขาจะพูดเหมือนลพบุรีถามลพบุรีลพบุรีก็จะพูดเหมือนช่องแคอันเนี้ย
เออ เออ
อันนี้คอมเมนต์เลยนะคนลพบุรีกับคนช่องแคนะครับลิงขึ้นรถไฟไปตีกันจริงหรือไม่นัดมาเลยแบบรวมเลยปุ๊บแล้วแม่งก็ขึ้นรถไฟไปเจอกันวัดช่องแคแล้วก็ใส่กันเลยพี่
ครับ ครับ เออ คือ ใช่ เกิดมาก็เพิ่งเห็นลิงแบบ สี่ห้าร้อย ตัวแบบยกพวก
<laughs> สีซ่าเลยอะ
ยกพวกตีกันอะ
ใช่มันมัน
แม่งว้าวมากอะ
มันไม่ว้าวดิมันชุลมุนเลยนะพี่ประชาชนต้องหยุดเลยต้องรอให้แม่งเสร็จกันก่อนอะ
<chuckles> แบบ เหมือนหงซิ่งสมัยก่อนอะคุณ แบบแก๊งมังกรดำอะไรอย่างเงี้ย
หงซิ่งหงซิ่ง
แบบว่าเฉินเท่าหนานแม่งมาแบบมาตีกันกลางเมืองอะ
โอ้โหแก่ที่หายเจอเน่านาน
นัดพวกกันอะ <chuckles> นัดพวกตีกันอะ
เออมันเป็นมันเป็นอย่างนั้นจริงๆมันเป็นอย่างนั้นจริง
อะโอเคนะ เดี๋ยวเรามาลองชิมกันดูครับ กะเพราหมูสับไข่ดาว แล้วปกติคนมา คนมาทานอะไรครับ ทานกาแฟกัน หรือว่าแบบกลางวันก็ ก็ขายทานอาหารกลางวันด้วย
โหหลากหลายพี่เพราะผมขายทุกอย่างเลยเนี่ยขนมขนมปังสังขยานี่เป็นสังขยาชาไทยของผมนะใช่แล้วบราวนี่ที่ร้านก็ทำจากโกโก้ของร้าน
อืมๆ อืมๆ ครับ นี่ แล้วเมื่อกี้ก่อนมานี่ผมแบบว่าแวะมาจากกรุงเทพแต่ยังไม่ทานอะไรของเขาเนี่ย ขนมปังกระเทียมก็อร่อยนะครับ หอมกระเทียมกรอบมาก
ไอ้ไอ้ที่อยู่ในตู้ใช่ไหม
อืม ๆ ๆ
ใช่ใช่ก็จะมีครัวซองปังเกลือหมดพี่มันจะเป็นชิโดปังเหรอวะชิโดปังเหรอชิตังเมอะไรวะ
อืม อืม เข้าไปเอง
เออประมาณนั้นแหละ
<chuckles>
อะไรชี้ๆเนี่ยแหละขนมปังอ่ะ
อะลองดูนะครับ
แม่งดีแม่งดี
อ่า ในกะเพราของเขาเนี่ย ห้าสิบ บาท ไข่ดาวเพิ่ม สิบ บาท ดีเลย
เมนูน้ำเนี่ย Amazing ที่สุดแล้วพวกแบบว่าเป็น
อืม ครับ
layer อย่างนี้นะพี่คาเฟ่อื่นแม่งหกสิบห้าเจ็ดสิบร้านผมยังอยู่ที่แบบไม่กี่บาทอย่างเงี้ยอเมริกาโน่ส้มสี่สิบห้าบาท
อืม ครับ อืม อืม
ทำไมอเมริกาโน่มะพร้าวสี่สิบห้าบาท
ถ้าเป็นคาเฟ่ทั่วไปต้องร้อยกว่าบาทนะ อย่างผมกินอยู่อะร้อยแปดสิบ
อาจจะ อันนี้อันนี้ชัวร์รวยหรือเปล่าคะเนี่ย
ไม่ พูดถึงในกรุงเทพ
อ๋อ ใช่สิโอเค
คือคาเฟ่อะมันมีหลายระดับเนอะ แต่ของเขาอะเริ่มต้น
อ่าประมาณนั้น
สี่สิบบาท ห้าสิบบาท
อ่าโอเคแต่เอาจริงๆนะพี่ process กาแฟ process ชาอย่างเงี้ยแม่งสูงจริงเพราะว่าผมทำแบรนด์เป็นของตัวเองใช่ไหมลูกเฮียอู๊ดแล้วก็มีกาแฟมีชาเป็นของตัวเองมีผลิตภัณฑ์และร้านผมก็ใช้ของตัวเองอยู่แล้วไง
ครับ อ่า อืม
ใช่ไหมผมก็จะย่อมรู้ว่ากว่าจะได้แบรนด์มากว่าจะทำอะไรเงี้ยมันยากแค่ไหนกว่ากะเหรี่ยงแม่งจะแบกกาแฟมาให้เราเราไม่ได้สั่งแบบขนาดแบบร้อยตันอย่างพวกแบบแบรนด์กาแฟใหญ่ในประเทศไทยเราก็รู้
อืม อืมอืม ครับ ครับ
ผมไม่ใช่แบบอย่างนั้น
อืม
ถ้าแบบอย่างนั้นมันก็ทำได้ไงแต่ของผมแบบมันสั่งแบบเงินไม่ได้เยอะอันนี้ผมพูดกันพูดกันตรงๆไม่ได้โลกสวยนะไม่ใช่แบบยูทูบเบอร์ที่มีตังค์ไม่ใช่ผมก็ใช้ชีวิตเหมือนทุกๆคนมีบริษัทแล้วก็พยายามประคองมันทำธุรกิจอะไรประมาณนี้พี่
อืม ครับ อืมอืมอืม ครับ ครับ อืม อืมอืม
ผมก็เลยรู้ว่า process กาแฟมันแค่ไหน
ครับ
ผมก็เลยทำมาเพื่อที่จะให้ร้านกาแฟข้างทางและผมมาขายได้
อืม
คือถ้าข้างทางขายได้คาเฟ่ย่อมขายได้ถูกต้องไหมพอคาเฟ่ขายได้กำไรก็จะต้องเหนือกว่าข้างทาง
อืม อืม อืม
ใช่แต่ว่าพอมาทำคาเฟ่จริงๆมันก็มีอย่างอื่นด้วย
ครับ
เอาจริงๆแล้วสรุปแล้วแม่งถัวเฉลี่ยกันไปแต่
อืม
process กาแฟแม่งแพงจริง
ทุกวันนี้ทำอะไรบ้างอาชีพ แล้วดนตรีก็ยังทำอยู่
อ่าผมเล่นผมเล่นดนตรี
ครับ
นะแล้วก็คอนเทนต์ออนไลน์เช่น cover เพลงเนี่ยผมก็ทำ
cover เพลงก็ทำนี่เห็นไหม
อ่าของของเพจวงสามัญประจำบ้านเนี่ยครับ
ครับ
เหนื่อยมากไหม ฉันรู้ว่าเธอน่ะเก่งและยังไหว แต่ขอวันใดที่เธอร้องไห้ อย่าร้องไห้คนเดียวไม่บอกฉัน
แล้วก็คุณพระก็ยังทำ
อืม
content creator
ครับ
ครับแล้วก็เป็น influ ด้วยแล้วก็ธุรกิจกาแฟและชา
อืม
คนเขาไม่ค่อยรู้ผมทำจริงจังคนเขาดูคลิปเขาไม่รู้
เออ คือเขาดูเป็นตลกไงก็เลยตลกไปเรื่อยดูแบบว่าดูแบบว่าไร้สาระแต่จริงๆอ่ะของเขามี
ใช่เขาไม่รู้ ใช่ใช่
detail มีรายละเอียดนะ
ใช่ ใช่
ก็รับจ้างออกงานตามอีเวนต์ด้วย จะมีวันที่หนึ่งนี่จะไปที่ปทุมใช่ไหม
เอาอันนี้ผมเป็นงานทอล์กโชว์อ่ะพี่จริงชมจริงอะไรจริงอร่อยนะ
อร่อยมากเลยครับกะเพรากะเพราต่างจังหวัดนี่แบบแซ่บมาก
มันเป็นอะไรบ้านๆเลยพี่พริกน้ำปลาทำเองพี่ผมอยากให้ทุกคนได้แบบ
รสชาติดี อืมอืมอืม อืมอืม เหมือนแบบฝีมือบ้านแม่อะเหมือนแบบกินอยู่ท้ายครัวเมื่อกี้แบบตอนเข้ามาปุ๊บเขายืนกินข้าวกับผมอะแบบเฮ้ยกลิ่นหอมมากเลยนะ
ใช่ เอาง่ายๆเลย
อันนั้นเป็น
<laughs> หมูผัดน้ำมันหอย
หมูผัดน้ำมันหอย
ใช่
นี่นะนี่นี่ทีเด็ดทีเด็ดมาเดี๋ยวลองดู
เออมันจะเป็นมันจะเป็นเมนูที่ผมชอบกินแต่เด็กเลยนะใช่เพราะผมเป็นคนไม่กินผักเมื่อก่อนเนี้ยแต่ตอนนี้ก็กินบ้างนะผักอะโตแล้วก็กินบ้างไม่งั้นแม่ด่าตาย
อืม ครับ อืม คุณมั้งอายุเท่าไหร่สามสิบเจ็ดละ
สามสิบเจ็ดใช่พี่ยังทำตัว
เก่งนะ เก่งนะ
ทำตัวทำตัวเด็กอยู่เลย
คือเขาเป็นคนที่แบบว่าเป็นคนที่สดใสนะผมเห็นคลิปเขาอะคลิปเขาได้อมยิ้มอะหรือได้ฮาแน่นอนอะ
ผมว่าผมรู้สึกว่าเสียงหัวเราะมันคือความสุขที่แท้จริงที่เงินแม่งไม่สามารถซื้อได้พี่หัวเราะแบบจริงใจกับหัวเราะแบบแกล้งหัวเราะมันดูกันออกนะเว้ย
ครับ อืม ครับ อืม อืม
แต่ทุกคนที่แบบเวลาหัวเราะแบบจริงใจอะ
อืม มาจากข้างในใช่ไหม
ในในวินาทีนั้นน่ะพี่แม่งไม่ได้คิดถึงเรื่องเครียดเลยจริงป่ะนั่นแหละ
ครับ อืมอืมนี่ลองดูเขาหมูนิ่มมากคือแบบ
และหมูมันจะแบบกลิ่นบ้านๆเลยนะ
อืม คือเขายืนคุยกับผมมากินแบบเตะจมูกมากเลยยังไม่กินข้าวเลยอร่อยมาก
จริงพูดอย่างนี้ไม่รู้ต้องมาลอง
อืมเป็นร้านที่แบบว่ามีกาแฟอร่อยแล้วก็อาหารอร่อยนะครับในส่วนของอาหารตามสั่งนะครับ
ใช่ร้านจะร้านจะหยุดวันจันทร์พี่ปิดห้าโมงเย็น
ผมอยู่บนจันทร์
ใช่เปิดสองโมงครึ่งปิดห้าโมงเย็น
แล้วก็แบบอยากให้คนแบบติดต่องานหรือไปรับรีวิวติดต่อยังไงบ้างครับ
ก็ติดต่อที่หน้าเพจ Facebook ได้เลยครับเพราะว่าจะจะมีช่องทางแบบติดต่อได้เลยคุณพระนะเพจจริงจะอยู่ที่ร้านกว่านะครับถ้าเพจ
อืมอืม อืม คนติดตามล้านกว่า
ใช่เพจจริงนะครับแล้วก็จะมีแบบ ไลน์ แอดรวมไปถึงแบบว่า contact ติดต่อ
อืมอืม
แล้วก็ฝากกันด้วย
ไอจีด้วยเห็นไหมไอจี
ไอ จีด้วยใช่ ไอ จี ก็ติดตามกันอยู่แสนสองฝากกันด้วยครับรับงานทุกประเภทเลย
มี TikTok ด้วย
มี TikTok อยู่สองล้านหนึ่ง
ก็คือ search จากคุณพระได้หมดเลย
ใช่ไปคุณพระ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 มันก็จะขึ้นเลยคุณพระกาแฟกาแฟคุณพระแล้วก็ฝาก
อืม ผม
YouTube ด้วยเพราะว่ามันเป็นช่องใหม่ที่ทำช่องเก่าแฮกไปแล้วโดน
คนติดตามไหมเหรอโดนแฮ็กไปเหรอ
อันนั้นมันแสนหนึ่งแสนสี่หมื่นพี่ที่โดนแฮกไปอ่ะ
อืม คือตอนนี้แพลตฟอร์มที่มาดีสุดก็คือ Facebook ล้านกว่า
ไม่รู้เหมือนกันพี่ผมไม่รู้ว่าวัด engage ยากอะพี่แค่ผมตั้งใจแค่คลิปแต่ละคลิปก็พออย่าเพิ่งไปคาดหวังว่าแบบไอ้ช่องนี้จะต้อง
อืมอืม อืม
สามสี่ ล้านก็ปล่อยให้แบบว่าระบบมัน run ไป
อืม
แต่แค่แบบตั้งใจลงคลิปว่าให้มันดีก็พอให้มันได้ก็พออะไรประมาณนี้พี่
อืม นี่คือตัวอย่างหนึ่งนะครับของเขาเนี่ยเจ็ดปีนะกว่าจะดังมันกับม่อนกับที่เรียนต้องพยายามต่อไปนะครับตรงไหนที่เพิ่งเริ่มทำก็ทำไปเรื่อยๆครับอย่าคาดหวังทำแล้วแบบว่าได้ตอบสนองแล้วก็ได้แบบว่าเฮ้ยมีความสุขกับการทำ
ใช่ ใช่พี่ ใช่
เดี๋ยวถ้าเกิดว่ามันมาจากอะไรที่มันเป็นเรียวแล้วก็แบบว่ามาจากความตั้งใจของเรามันก็จะดีขึ้นเอง
ใช่ เตี่ยผมสอนเสมอโชคชะตาโชคชะตามักแพ้ความพยายาม
ครับ อืม
เออ
จริงนะครับก่อนจากกันไปครับคุณมั้งฝากอะไรกับ
ลองดู
เอฟ ซี ทางโชคดีทะเบียนหน่อยครับผม
ก็ฝากทุกๆคนนะครับก็ไม่ว่าจะติดตามผลงานผมอยู่ทางช่องไหนก็แล้วแต่ก็ฝากติดตามกันตลอดไปนะแล้วก็สำหรับของโชคดีทะเบียนนะฝากด้วยแล้วกันนะฮะ
ครับ อืม โอ้ยินดีครับผมขอบคุณมาก
ฝากกันด้วยฝากกันด้วยนะเห็นสีฟ้าที่ไหนพุ่งเข้าชนเลย
ได้เลยได้เลยครับขอบคุณ
<laughs> ก็ฝากกันด้วยฝากกันด้วยนะแล้วก็ขอให้ทุกคนมีความสุขแล้วกันนะขอบคุณครับ
อ่าโอเค ได้ขอบคุณนะครับได้มีคอนเทนต์น่ารักน่ารักนะครับแล้วก็อาหารอร่อยอร่อยกาแฟรสชาติเยี่ยมที่ลพบุรีครับผมอ่ะก่อนจากกันไปเรามีเอี้ยมแล้วก็มีผ้ายันจากสมเด็จเจ้าคุณธงชัยนะครับมอบให้นะครับผมนี่เป็นเอี้ยมตัวใหม่นะครับผม
ใช่ ใช่ เฮ้ย พากูน่ารักไปเลย
อ่านะครับผ้ายันสมเด็จเจ้าคุณธงชัยนะครับปลุกเสกไว้ให้เรียบร้อยนะครับก็มาแสดงความยินดีวันนี้ตั้งใจจริงๆมาแสดงความยินดีกับคุณพระนะครับผมอ่ะ
โอ้วันนี้จริงจังขอบคุณครับพี่ขอบคุณมากๆขอบคุณมากๆขอบคุณนะพี่สาธุ
อ่ะร่ำร่ำรวยร่ำรวยเฮงๆนะครับผม กิจการรุ่งเรืองนะครับผมก็ให้เป็น YouTube เบอร์หนึ่งนะครับผลิตคอนเทนต์ดีๆนะครับผลิตคลิปดีๆให้เราได้ดูได้อมยิ้มตลอดเวลานะครับผมขอบคุณคุณมังด้วยที่สละเวลาให้กับช่องเล็กๆของเราครับกับโชคดีทะเบียนแล้วก็มันกับมอนนะครับผมท่านใดที่ชอบคลิปแบบนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด
ครับพี่ขอบคุณนะครับ ครับ ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับขอบคุณ อ่า ขอบคุณครับ
subscribe ให้ด้วยนะครับพบกันใหม่ อี พี หน้าครับกับ
เจอกัน
มันกับม่อนbyโชคดีทะเบียนครับฝากไว้ด้วยครับกับกาแฟคุณพระของดีเมืองลพบุรีครับเจอกันครับ
ครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
มนุษย์แฟนที่ดีที่สุดแล้ว โอ้ความรักฉันรักเธอไปทุกวันเลย โอ้ความรักใจฉันไม่เคยไม่รักเธอ หากวันไหนที่ใจไม่เหมือนเดิมกอดใจไว้จับมือไว้แล้วเชื่อใจว่าตัวฉันจะรักเธอมากที่สุด ฉันรักเธอนะแฟน มีแค่นี้เลยทั้งเพลง ดีนะพี่เพราะเลยนะ